Jookkui ฮอบบี้เวิลด์ภูมิใจเสนอ มาแล้วครับผม สวัสดีครับ Jookkui Mini 4 Wheel ครับผม เนี่ยฮะ วันนี้ได้กล่องใหญ่มาก ดูขนาดจากมือผมได้ นี่ฮะ กล่องใหญ่มาก เป็นกล่องทามิย่าเลย
นะฮะเป็นกล่องที่ทางทามิย่าใช้ส่งของนะครับซึ่งประมาณ2คืบได้ความกว้างประมาณ2คืบได้ซึ่งวันนี้พัสดุผมได้รับจากคุณธนินอุสันเทียก็คือร้านคุณมอไวรัสนั่นเองครับ facebook.com/virusmini4wheel นะครับวันนี้ได้กล่องเริ่มเลยเดี๋ยวเราจะตัดให้ดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้างแล้วเราจะรีวิวหรือเปล่าเพราะมันมีหลายอย่างนะคลิปนี้อาจจะไม่พอครับผมก็
ฮะวันนี้เราก็จะเอาคู่กันนิดนึงนะครับ ก็ไม่รู้สีแสงมันสะท้อนยังไงไม่รู้ เดี๋ยวผมเปลี่ยน background ดีกว่า ครับผมเปลี่ยน background เรียบร้อยคู่กันนิดนึง ครับ ห่อมาอย่างดีกันกระแทกทุกกล่อง โอ้โห <laughs> น่ารักนี่ครับ น่ารักมากเลยนะฮูก ครับผม หน้าตาฮูกมากเลย ตัวนี้เป็นรหัส1นะครับ 18088 ตัวอินซีจะเป็น 18087 ไม่เป็นไร เราหยิบนกฮูกไปแล้ว เอาเลขมากกว่าก่อนก็ได้ ครับผม นกฮูก 18087 เอ้ย 88 สิ ครับผม นกฮูกเลเซอร์ครับผม ข้างกล่องก็ไม่มีอะไร Made in Philippines เป็นโครงซูเปอร์ทูครับ สีม่วง แล้วก็เป็นยางสีส้ม ล้อเป็นสีดำ ล้อจะเป็นเนี่ยฮะ Arch Tire Narrow Wheel เป็น Lightweight ครับผม แต่ไม่ได้บอกว่าวัสดุเป็นอะไร เดี๋ยวเราค่อยดูในกล่องเนาะ โครงเป็นสีม่วง ABS Resin นะครับ Resin ABS Resin รวมกระทั่ง ก้ามปูหลังก็เป็น ABS Resin ครับผม Mini 4 Wheel Drive O Racer ฮะ คือนกฮูกนั่นเอง เปิดกล้อง ครับผม ยางสีส้มสวยงามมากนะฮะ จะแตกต่างจากคลิปที่แล้วที่ผมเคยชี้ให้ดูตัวมันตะเลส้ม ก็คือจะไม่มีขอบขาวครับผมก็จะเป็นส้มส้มทั้งอัน ตัวระบบขับเคลื่อนฮะเฟืองมอเตอร์ เพลากลางอะไรอย่างนี้จะอยู่ในถุงนี้ ฮะอ้าวให้เฟือง5 ต่อ 1มา แปลกมากให้เฟือง5 ต่อ 1มานะครับ นี่ข้างกล่องเขียนหรือเปล่าข้างกล่องก็ไม่ได้เขียนนะครับ แต่ให้เฟือง5 ต่อ 1มาซึ่งแปลกมาก ฮะ เป็นสีน้ำเงิน เป็นสีน้ำเงินเขียวเฟือง5 ต่อ 1ฮะล้อครับผมล้อ ชี้ไปที่ PP แปลว่าเป็นล้อธรรมดาไม่ใช่คาร์บอนถ้าคาร์บอนจะชี้ไปที่ PACF นะครับ คาร์บอนต้องเป็น PACF ทีนี้เป็น PP เฉยๆไม่ใช่คาร์บอนนะ ตัวประกบแล้วก็ปีก ก้าปูหลังจะเป็น ABS Resin นะฮะ สีดำ มาพร้อม ไม่ใช่ Easy Lock นะเป็นตัวล็อกธรรมดาไม่ใช่ Easy Lock เดี๋ยวดูก่อน เช็คก่อน อ๋อล็อกธรรมดานะครับไม่ใช่ Easy Lock เป็นตัวล็อกธรรมดาโครง Super 2สีม่วงครับผมABS ครับ ABS แล้วก็เป็นตัว body ฮะตัว body สีดำตัว body ตัวนี้รู้สึกจะมาจาก ตัวแม่พิมพ์ว่าเขียนว่า 94890 Top Force Open Top ครับผมแล้วก็จะมีตัวนกฮูก ติดแม็กมากับกล่องน่ารักมากเลยชอบ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ metallic สะท้อนโอ้ยสวยนะครับ ตัวนกฮูกนี่สวยมากเลยโคตรเท่ แล้วก็เป็นตัวคู่มือประกอบนกฮูกครับผมเอ้ยไม่ใช่คู่มือประกอบรถ <laughs> ครับผม สวยมากเลยชอบอ่ะ ก็ใครสนใจก็ติดต่อไปได้นะครับ facebook.com/virusmini4wheel นะครับ ดูในลิงก์ก็ได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ เก็บยังไงเลยเนี่ย จำไม่ได้แล้วเก็บยังไงตะกี้ น่ารักมากเลยนกฮูก ต่อมาครับ นกอินทรี นกอินทรีหน้าก็จะ จิกจิกนิดนึง <laughs> นกอินทรีหน้าเหวี่ยงมาก ครับก็แกะ bubble wrap นะฮะ โอ้ห่อมาอย่างดีเลย ครับผม โอ้โห นี่ สภาพดีมาก ครับผม นกอินทรีเป็น18087เลขน้อยกว่าตะกี้อันหนึ่ง <laughs> หน้าจิกจิก ครับผม Made in ฟิลิปปินส์เหมือนกัน ตัวนี้รหัส 18087พูดไปแล้ว Mini 4WD Hawk Racer โครงสีเขียว ABS Resin นะฮะ ก็เป็นV Spoke สีเหลืองยางเป็นสีขาว ครับ แล้วตัวก้ามปูหลังก็เป็น ABS Resin เหมือนกัน โครงสีเขียวสวยนะ เหมือนมิคุเลยผมว่าโครงสีเหมือนเลย เฟืองให้มาเท่ากัน5:1ออกเขาให้นี่ด้วยกาวสองหน้าไว้แปะตัว นกเหยี่ยว ยางเป็นสีขาว ตัวประกบเป็นสีทองครับผม ก้ามปูก็เป็นเรซินเหมือนกัน ABS เรซิน ล้อฮะล้อเป็นสีเหลืองลื่นๆยังไงไม่รู้ PP นะครับ เป็น V Spoke นะเป็น V 3อันฮะก็เรียก V Spoke ก็จะมี6ก้านเนาะ ครับผมเท่มาก แล้วก็ตัวโครงมันจะมีเหมือนมีเกล็ดๆนิดนึงฮะมีเกล็ดๆนิดนึง เป็นสีเขียวชี้ไปที่ ABS ครับผมสวยนะ โครงสวยเลย แล้วก็ตัวนี้ฮะตัว body ถามว่ามาจากอันไหน body ดูเลขก่อน18087อ๋อเป็นของเขาเองรู้สึกว่าตัวนี้จะไม่มีตัด body ไม่แน่ใจ บุมแมลงหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับตัวนี้ขอยังไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวไว้หาข้อมูลก่อนนะฮะ ตัวสติกเกอร์ฮะ Hawk Racer สวยงามวิงวิงแต่เมื่อกี้ผมว่านกฮูก โดนใจผมมากกว่า <laughs> ครับก็ไปใบประกอบ ปกติแล้วก็คู่มือคำเตือนนะ ฮะนกเหยี่ยวก็จะนี่ หน้าก็จะจิกๆหน่อยหนึ่งขอโฟกัสหน่อย โฟกัสหน่อย ตาเขาก็จะแบบ เข้มๆหน่อยฮะ ก็จะลายๆนิดนึง มีตัว body ซึ่งไม่แน่ใจว่ามาจากอันไหน สำหรับทั้งสองตัวนะฮะ นกฮูก นกเหยี่ยว อย่างที่เคยบอกฮะเขาเป็นซีรีส์180 180นะฮะซีรีส์180อันนี้คันที่87คันนี้คันที่88ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมี ตัวนี้เขาจะเรียงเลขด้วยเรียงเลขด้วย ตัวนกฮูกเขาจะเป็นเลข6เอ้ยตัวนกเหยี่ยวเขาจะเป็นเลข6ตัวนกฮูกเขาจะเป็นเลข7นะครับ เป็นเลข6กับเลข7ถามว่าเลขก่อนหน้านี้คืออะไรเลข5เลข4คือหมาป่าหมาบ้านนะเลข3ก็คือหมีแพนด้าเลข2ก็คือหมีขาวเลข1ก็คือคูมามงครับผม ก็วันนี้เรา แกะกล่องกัน2กล่องฮะ อย่าลืมใครสนใจก็ facebook.com/virusmini4wheel ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมฮะ Jookkui Mini 4 Wheel สวัสดีครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากคอมเมนต์และฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามชมรายการ Subscribe เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ youtube.com/c/jukkuichannel ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ facebook.com/jukkuihobbyworld